สวัสดีค่ะ ปลื้มนะคะ จากเพจประกันออนไลน์ by เมืองไทยเอเจนต์ค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ปลื้มจะมาพูดถึงประกันชีวิตแบบบำนาญสองแบบด้วยกันค่ะ ก็คือเมืองไทย แปดห้าศูนย์หนึ่ง D ห้าห้า และ แปดห้าศูนย์หนึ่ง D หกสิบ ค่ะ แบบประกันทั้งสองแบบนี้นะคะ จะชำระเบี้ยประกันเพียงครั้งเดียวค่ะ และรับทำประกันนะคะ ตั้งแต่อายุ สามสิบ ปี จนถึงอายุ แปดสิบห้า ปีค่ะ ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง สามแสน บาทด้วยกันค่ะ เลือกรับบำนาญได้นะคะ ตอนอายุ ห้าสิบ ปีค่ะ สำหรับแบบประกัน แปดห้าศูนย์หนึ่ง D ห้าห้า และรับบำนาญตอนอายุ หกสิบ ปี สำหรับแบบประกันเมืองไทย แปดห้าศูนย์หนึ่ง D หกสิบ ค่ะ รับเงินบำนาญนะคะ ปีละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันค่ะ รับบำนาญจนถึงอายุ แปดสิบห้า ปี ความคุ้มครองชีวิตก่อนที่จะรับเงินบำนาญนะคะ ในปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ สิบ ค่ะ จะคุ้มครองที่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันที่ชำระมาค่ะ และปีที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไปจนถึงก่อนรับเงินบำนาญนะคะ จะคุ้มครองที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันภัยค่ะ และสำคัญที่สุดนะคะ แบบประกันนี้ไม่รับชำระเบี้ยด้วยบัตรเครดิตค่ะ รับเป็นเงินโอนหรือว่าเช็คเท่านั้นค่ะ มาดูตัวอย่างเปรียบเทียบ สอง แบบประกันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ทั้งแบบประกัน แปดห้าศูนย์หนึ่ง D ห้าห้า และแบบประกัน แปดห้าศูนย์หนึ่ง D หกสิบ ค่ะ อายุที่รับทำประกันนะคะ แปดห้าศูนย์หนึ่ง D ห้าห้า จะรับทำประกันตั้งแต่อายุ สามสิบ ปี จนสูงสุดคืออายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะ ส่วน แปดห้าศูนย์หนึ่ง D หกสิบ จะรับตั้งแต่อายุ สามสิบ ปีเท่ากัน แต่ว่าจะรับสูงสุดถึงอายุ ห้าสิบแปด ปีค่ะ ความคุ้มครองชีวิตก่อนรับบำนาญทั้งสองแบบเหมือนกันนะคะ ก็คือปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ สิบ เสียชีวิตจะจ่ายให้ที่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกัน และปีที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไปเสียชีวิตจะจ่ายที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันที่ชำระมาค่ะ รับเงินบำนาญนะคะ ถ้าเป็น แปดห้าศูนย์หนึ่ง D ห้าห้า คือรับประกันบำนาญตั้งแต่อายุ ห้าสิบห้า ปีจนถึงอายุ แปดสิบห้า ปีจ่ายเงินบำนาญ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันชีวิตค่ะ ส่วน แปดห้าศูนย์หนึ่ง D หกสิบ นะคะ จะรับบำนาญตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีค่ะ และรับบำนาญจนถึงอายุ แปดสิบห้า ปีเท่ากัน จ่ายบำนาญปีละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่ากันค่ะ ความคุ้มครองชีวิตนะคะ หลังรับเงินบำนาญไปแล้วเกิดเสียชีวิตค่ะ บริษัทนะคะจะจ่ายให้โดยการคำนวณจากเบี้ยประกันที่ชำระมานะคะ ลบด้วยเงินประกันบำนาญที่ได้รับไปแล้วค่ะ เหลือเท่าไหร่บริษัทจ่ายคืนให้เท่านั้นค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ ที่ผู้ชายอายุ สี่สิบ ปีค่ะ ถ้าทำประกันบำนาญ แปดห้าศูนย์หนึ่ง D ห้าห้า นะคะ ทุนประกันชีวิต หนึ่งแสน ค่ะ จะจ่ายเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบสอง บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบ แปด ห้าศูนย์หนึ่ง D หกสิบ นะคะ ทุนประกัน หนึ่งแสน เท่ากันค่ะ จะจ่ายเบี้ยประกันน้อยกว่านะคะ ก็คือเบี้ยประกันอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยหนึ่ง บาทค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ที่ผู้ชายอายุ สี่สิบ ปีที่ทำทุนประกันชีวิต หนึ่งแสน บาทค่ะ จะได้รับเงินบำนาญนะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันก็คือปีละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ ถ้าอยู่จนครบสัญญานะคะ แบบประกันบำนาญ แปดห้าศูนย์หนึ่ง D ห้าห้า นะคะ จะได้รับเงินตลอดสัญญาอยู่ประมาณที่ สามแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทค่ะ ส่วนแบบประกัน แปดห้าศูนย์หนึ่ง D หกสิบ นะคะ จะได้รับเงินบำนาญอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ ผลต่างนะคะ ระหว่างเงินบำนาญที่ได้รับกับเบี้ยประกันที่จ่ายไปนะคะ ถ้าเป็น แปดห้าศูนย์หนึ่ง D ห้าห้า นะคะ จะได้มาทั้งหมดประมาณ สองแสนสองหมื่น บาทค่ะ ส่วน แปดห้าศูนย์หนึ่ง D หกสิบ นะคะ จะได้รับเงินประมาณ สองแสน บาทค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ เป็นผู้ชายอายุ ห้าสิบ ปีค่ะ ทำทุนประกัน หนึ่งแสน บาทเท่ากันนะคะ สำหรับแบบประกัน แปดห้าศูนย์หนึ่ง D ห้าห้า นะคะ จะชำระเบี้ยอยู่ประมาณที่ สองแสนเก้าพัน บาทค่ะ และแบบประกัน แปดห้าศูนย์หนึ่ง D หกสิบ นะคะ จะชำระเบี้ยอยู่ประมาณที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาทค่ะ รับเงินบำนาญนะคะ ปีละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ คิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันชีวิตค่ะ เงินบำนาญที่ได้รับตลอดสัญญานะคะ สำหรับแบบประกัน แปดห้าศูนย์หนึ่ง D ห้าห้า จะได้รับประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ และ แปดห้าศูนย์หนึ่ง D หกสิบ จะได้รับประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ ผลต่างนะคะ ระหว่างเบี้ยประกันที่ชำระไปกับเงินบำนาญที่ได้รับนะคะ แปดห้าศูนย์หนึ่ง D ห้าห้า นะคะ จะได้รับนะคะ เงินอยู่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทค่ะ ส่วน แปดห้าศูนย์หนึ่ง D หกสิบ นะคะ จะได้รับเงินอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ และสำหรับตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นผู้ชายอายุ ห้าสิบห้า ปีเหมือนเดิมนะคะ แต่กำหนดว่าจะชำระเบี้ยประกันนะคะ อยู่ที่ สองแสน บาทนะคะ สำหรับแบบประกัน แปดห้าศูนย์หนึ่ง D ห้าห้า นะคะ จะได้ทุนประกันชีวิตทั้งหมด เก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ส่วนแบบประกัน แปดห้าศูนย์หนึ่ง D หกสิบ นะคะ จะได้ทุนประกันชีวิตที่สูงกว่าค่ะ ก็คือได้ทุน หนึ่งแสนสามหมื่น บาทค่ะ เงินบำนาญนะคะ จะได้รับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันนะคะ ดังนั้นแบบประกัน แปดห้าศูนย์หนึ่ง D ห้าห้า นะคะ ก็จะได้ เงินบำนาญนะคะ ปีละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ และแบบประกัน แปดห้าศูนย์หนึ่ง D หกสิบ นะคะ จะได้รับเงินบำนาญอยู่ที่ปีละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เงินบำนาญตลอดสัญญาจนถึงอายุ แปดสิบห้า ปีนะคะ ถ้าเป็นแบบประกัน แปดห้าศูนย์หนึ่ง D ห้าสิบห้า นะคะ จะได้รับเงินประมาณอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ส่วนแบบประกัน แปดห้าศูนย์หนึ่ง D หกสิบ นะคะ จะได้รับเงินอยู่ประมาณที่ สี่แสน บาทด้วยกันค่ะ ผลต่างนะคะ ระหว่างเบี้ยประกันกับเงินบำนาญที่ได้รับนะคะ ถ้าเป็น แปดห้าศูนย์หนึ่ง D ห้าสิบห้า จะได้อยู่ประมาณ แสนห้าหมื่น ค่ะ ส่วน แปดห้าศูนย์หนึ่ง D หกสิบ นะคะ จะได้อยู่ประมาณที่ สองแสน บาทนะคะ จากตัวอย่างนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าถ้าเป็นแบบประกัน แปดห้าศูนย์หนึ่ง D หกสิบ นะคะ ที่ชำระเบี้ยเท่าๆกันนะคะ จะได้ผลตอบแทนนะคะมีมูลค่าที่มากกว่าแบบประกัน แปดห้าศูนย์หนึ่ง D ห้าสิบห้า แต่ว่าก็ต้องแลกกันนะคะกับเรื่องของการจ่ายบำนาญที่ตอนอายุ หกสิบ ปีค่ะ ส่วนแบบประกัน แปดห้าศูนย์หนึ่ง D ห้าสิบห้า แม้ว่าผลตอบแทนที่ได้จะน้อยกว่า แต่ว่าจ่ายบำนาญเร็วกว่านะคะ ก็คือจ่ายตั้งแต่อายุ ห้าสิบห้า ปีค่ะ ดังนั้นก็ลองดูนะคะว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันค่ะ สุดท้ายนะคะ ปลื้มขอฝากเบอร์ติดต่อแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้นะคะ สำหรับใครก็ตามที่ฟังจนมาถึงท้ายคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วก็หวังว่าจะได้รับการติดต่อจากลูกค้าที่สนใจทำประกันเข้ามานะคะ ปลื้มยินดีดูแลข้อมูลเรื่องการทำประกันให้นะคะ แล้วก็ขอดูแลตลอดอายุสัญญาเลยค่ะ ทำประกันค่ะ ทำที่ไหนก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยากได้คนดูแลให้ทำที่เราค่ะ